ธนาคารและก็นอนแบงก์ต่างๆเนี่ยว่าจะเข้าร่วมกับโครงการในการเชื่อมต่อระบบกับ ตัวทางรัฐนะครับของเราเนี่ยในระบบของ Open Loop เรามีการพิจารณาในวันนี้นะครับในการลดเงื่อนไขบางอย่างนะครับผมอาจจะยังไม่บอกเล่าวันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอให้มันมีการดำเนินการประชุมให้มันครบถ้วนนะครับแต่มีการลดเงื่อนไขบางอย่างในเรื่องของโครงการเพื่อให้กลไกในการหมุนของเงินมันง่ายขึ้น เพื่อให้การเข้าถึงของประชาชนที่จะสามารถนำเม็ดเงินนี้ไปทำเป็นเปลี่ยนเป็นเงินสดและสามารถที่จะเดินหน้าธุรกิจเดินหน้าอาชีพเดินหน้าครัวเรือนต่อได้
ที่เราเรียกว่า Digital Wallet เนี่ยนะครับ ก็คือจะทำความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องตรวจสอบตรวจทานระบบ ว่าเรียบร้อยดี นะครับ ส่วนการจะใช้ระบบอย่างไรเนี่ยมันไม่ใช่ทำทีเดียวใช้ทีเดียวแล้วเสร็จ ระบบนี้เป็นระบบที่จะอยู่กับเราอีกนานนะฮะระหว่างรัฐบาลกับประชาชน เพราะนั้นเป็นระบบที่เราจะต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับไปเพื่อให้มันสอดคล้องกับเรื่องที่เราจะเชื่อมต่อกับ
เรื่องหนึ่งที่หลายคนรอคอยกันอยู่จะได้เงินดิจิทัลเฟส
ประชา
3 กี่โมง ล่าสุดรัฐมนตรีช่วยคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันแล้วนะคะ ยังไงก็เป็นไตรมาส 2 ไม่เกินนี้แน่นอน ก็คือเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนนะคะ
ครับ
แล้วก็เตรียมที่จะปรับเงื่อนไขให้เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็เตรียมเสนอบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจพิจารณาปลายเดือนนี้เลยค่ะ เรื่องนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังนะคะให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3 นะคะ จะใช้วงเงิน 150,000 ล้าน ท่านย้ำว่าเดินหน้าแน่นอนในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะคะที่ประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อวันศุกร์เนี่ยได้พิจารณาลดเงื่อนไขบางอย่าง เพื่อให้มันหมุนเม็ดเงินง่ายขึ้น ประชาชนได้เงินไปแล้วไปแลกเป็นเงินสดได้ง่ายขึ้นจะได้เดินหน้าธุรกิจกันง่ายคณะอนุกรรมการจะประชุมอีก 1-2 ครั้งแล้วเดี๋ยวสรุปรายละเอียดจะเสนอบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ซึ่งชุดนั้นเนี่ยมีท่านนายกเป็นประธานนะคะจะพิจารณากันปลายเดือนนี้เลยแล้วเดี๋ยวนำเรื่องเข้าครม.ต่อไปสำหรับการเชื่อมโยงระบบในรูปแบบ Open Loop นะคะได้หารือกับสถาบันการเงินทั้งแบงก์และนอนแบงก์เรียบร้อยแล้วเบื้องต้นจะนำร่องสถาบันการเงินขนาดใหญ่ก่อนนะคะส่วนใหญ่ยืนยันที่จะเข้าร่วมโครงการผ่านการเชื่อมต่อกับแอปทางรัฐเพื่อให้ประชาชนใช้จ่ายได้สะดวกมากขึ้นฟังชัดๆจากรัฐมนตรีช่วยคลังค่ะ
ครับ
ธนาคารและก็นอนแบงก์ต่างๆเนี่ยว่าจะเข้าร่วมกับโครงการในการเชื่อมต่อระบบกับ ตัวทางรัฐนะครับของเราเนี่ยในระบบของ Open Loop เรามีการพิจารณาในวันนี้นะครับในการลดเงื่อนไขบางอย่างนะครับผมอาจจะยังไม่บอกเล่าวันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอให้มันมีการดำเนินการประชุมให้มันครบถ้วนนะครับแต่มีการลดเงื่อนไขบางอย่างในเรื่องของโครงการเพื่อให้กลไกในการหมุนของเงินมันง่ายขึ้น เพื่อให้การเข้าถึงของประชาชนที่จะสามารถนำเม็ดเงินนี้ไปทำเป็นเปลี่ยนเป็นเงินสดและสามารถที่จะ เดินหน้าธุรกิจเดินหน้าอาชีพเดินหน้าครัวเรือนต่อได้
สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหลายคนรอฟังความชัดเจนอยู่นะคะคุณจุลพันธ์บอกว่ายังไงก็เปิดให้ลงทะเบียนแน่นอนแต่ขอรอความชัดเจนหลังประชุมบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนคาดว่าจะเริ่มได้ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับการจ่ายดิจิทัลเฟส3เนี่ยนะคะก็ยอมรับว่าการแจกเงินหมื่นทั้ง2เฟสก่อนหน้านี้ได้ผลดีมีเพียง 5% จาก 100% ของเม็ดเงินที่ได้ลงทุนไป 150,000 ล้านที่หลุดไปนอกระบบไม่ว่าจะเอาไปออมหรือเอาไปใช้หนี้ขณะที่คุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีคลังบอกนะคะว่า Digital Wallet เฟส3 ตอนนี้เรากำลังพัฒนาระบบซึ่งก็มีความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะคะระบบเรียบร้อยดีอาจจะเป็นระบบที่ทำทีเดียวเสร็จเพราะระบบนี้จะอยู่กับรัฐบาลและประชาชนไปอีกนานซึ่งเราต้องปรับไปเรื่อยๆนะคะส่วนจะทดสอบระบบทันสิ้นเดือนนี้หรือไม่คุณพิชัยบอกว่าเบื้องต้นทดสอบระบบย่อยกันไปแล้วแต่ยังมีอีกหลายระบบที่ต้องทดสอบกันไปอย่างระบบการจ่ายระบบการตั้งค่าแอปก็จะทยอยทดสอบไปเรื่อยๆย้ำว่าระบบแบบนี้มันไม่ได้ทดสอบเสร็จภายในวันเดียวค่ะ
ที่เราเรียกว่า Digital Wallet เนี่ยนะครับก็คือจะทำความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องตรวจสอบตรวจทานระบบ ว่าเรียบร้อยดี นะครับส่วนการจะใช้ระบบอย่างไรเนี่ยมันไม่ใช่ทำทีเดียวใช้ทีเดียวแล้วเสร็จ ระบบนี้เป็นระบบที่จะอยู่กับเราอีกนานนะฮะระหว่างรัฐบาลกับประชาชนเพราะนั้นเป็นระบบที่เราจะต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับไปเพื่อให้มันสอดคล้องกับเรื่องที่เราจะเชื่อมต่อกับประชาชน
ส่วนกรณีการเปลี่ยนเงื่อนไขโครงการ Digital Wallet เป็นเงินสดคือถ้าระบบทำไม่เสร็จหรือเสร็จไม่ทันเนี่ยนะคะคุณพิชัยยืนยันว่ายังไงก็ต้องทันถามว่ามั่นใจไหมว่าจะแจกเป็นเงินดิจิทัลคุณพิชัยบอกมันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วจะพยายามแจกให้ได้ในไตรมาสที่2เพราะระบบจะต้องทำให้เรียบร้อยและปลอดภัยถามว่าตกลงเฟส3เนี่ยเปลี่ยนเป็นการจ่ายเงินสดได้ไหมคุณพิชัยบอกยังมองไม่เห็นว่าจะต้องไปใช้วิธีนั้นนะคะดังนั้นทบทวนกันอีกสักครั้งค่ะสำหรับใครก็ตามที่มีสิทธิ์ร่วมโครงการดิจิทัลเฟส3เนี่ยก็คือคุณอายุตั้งแต่ 16 ถึง 59 ปีต้องลงทะเบียนแล้วในแอปทางรัฐที่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ 15 พฤศจิกายนปี 67 แล้วคุณต้องผ่านเกณฑ์ที่กำหนดคือมีสัญชาติไทยอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก่อนวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน 840,000 บาทสำหรับปีภาษี 2566 ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากรวมกันเกิน 500,000 อันนี้นับตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 67 นับณวันนั้นนะคะ
ครับ
ทีนี้ต้องไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำไม่เคยถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการอื่นๆของรัฐค่ะ
ครับ ธนาคารและก็นอนแบงก์ต่างๆเนี่ยว่าจะเข้าร่วมกับโครงการในการเชื่อมต่อระบบกับ ตัวทางรัฐนะครับของเราเนี่ยในระบบของ Open Loop เรามีการพิจารณาในวันนี้นะครับในการลดเงื่อนไขบางอย่างนะครับผมอาจจะยังไม่บอกเล่าวันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอให้มันมีการดำเนินการประชุมให้มันครบถ้วนนะครับแต่มีการลดเงื่อนไขบางอย่างในเรื่องของโครงการเพื่อให้กลไกในการหมุนของเงินมันง่ายขึ้น เพื่อให้การเข้าถึงของประชาชนที่จะสามารถนำเม็ดเงินนี้ไปทำเป็นเปลี่ยนเป็นเงินสดและสามารถที่จะเดินหน้าธุรกิจเดินหน้าอาชีพเดินหน้าครัวเรือนต่อได้
ที่เราเรียกว่า Digital Wallet เนี่ยนะครับก็คือจะทำความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องตรวจสอบตรวจทานระบบ ว่าเรียบร้อยดี นะครับส่วนการจะใช้ระบบอย่างไรเนี่ยมันไม่ใช่ทำทีเดียวใช้ทีเดียวแล้วเสร็จ ระบบนี้เป็นระบบที่จะอยู่กับเราอีกนานนะฮะระหว่างรัฐบาลกับประชาชนเพราะนั้นเป็นระบบที่เราจะต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับไปเพื่อให้มันสอดคล้องกับเรื่องที่เราจะเชื่อมต่อกับประชาชน